ลูกขอปูขอปลา นา ผักข้าแล ทะเลไม่พบไม่เป็นละเหมือนคนใจเค็มที่คอยยื้อแย่ คนจนละก็พบไม่เป็นแต่ใจไม่เค็มละทำนาเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยล่องลำนาวาให้น่าอิจฉา เวลาคืนแลง ลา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  ลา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  ลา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 
เกลโลเกลโล
ตามกันดิวะ
ใหญ่ เมียคงจะเสียใจ ขอใจเธอ ขอ ลา ฉันต้อง อกหัก ก็เพราะรักเมียยอมเสียเธอไป ทั้งที่ใจไม่
ที่อยู่สมุทรสาครน่ะเหรอ
ปรารถนา
เหรอเหรอเออ
ฉันทำเธอเจ็บ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่า ฉันช้ำอุราแค่ ไหน ยอมรับเธอดีว่ามีเจ้าของ ความรักเราจะต้อง จืดจางหาย หากบุญมีพอ ชาติหน้าขอ รักเธอมีนานเจอกันเมื่อสายไป ทั้งที่ใจ รักกัน
จับไว้นะหน้าตาอย่างนี้มีเมียแล้ว หน้าตาอย่างนี้มีเมียแล้ว
ทั้งที่ใจไม่ปรารถนา
ร้องเพลงนี้เมียซึ้งเลย
ร้องไม่ได้อ่ะ
เออแอบถ่ายไว้
เออการกระทำให้ฉัน
นี่
จะต้องรักฉัน
เฮ้ย
คนเดียว
ไอ้นี่มึงเอา อร่อย เออไม่ได้
อย่าเผลอ
เออไม่ได้
มันฮอตแต่เราร้องไม่ได้อะไม่เคยร้องเพลงสุนารีเลยนะ ของสุนารี ร้องไม่ได้ จุดจบคนเราก็คือความตาย ทั้งหญิงและชายหนีตายไม่พ้น เป็นคนกินข้าวเหมือนกันทุกคนเกิดตายเพียงหนด้วยกันทั้งนั้น ถ้าฉันรักไม่เลือกแม้คนต่ำต้อย แขนจะลาขาจะเสียหรือไม่ช่างมัน เลิกงานแล้วกลับบ้านให้ถึง
อย่าร้องเป็นจินตลาดิวะ
ทุกวัน และที่สำคัญ
ร้องต้องร้องจินตลา
จะต้อง
สามสิบกว่าปีแล้วไม่รู้จะหนีไปไหน รักมันนานนาน
คนไหนคนไหน
เออเพื่อรำพันรำพันว่าฉันรักเธอเพื่อรำพันตรงนั้นตรงนี้นักหนา เพื่อรำพันไปต่างๆนานา นาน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 อยู่นานสองนานเออเพื่อรำพันรำพันว่าฉันรักเธอ
เธอบอกว่า อันนี้
เพื่อรำพัน
แกไปกินยาบ้ามาหรือเปล่าเนี่ยเต้นไม่หยุดเลย
ตรงนี้ตรงนั้นนักหนา เพื่อรำพันไปต่างๆนานา
เดี๋ยวต่อไปตะคริวกิน
นาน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 
หน้า
อยู่นานสองนานเพื่อรำพันรำพันว่าฉันรักเธอเพื่อรำพันตรงนี้ตรงนั้นนักหนา เพื่อรำพันไปต่างๆนานา นาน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 สอง นา เพื่อรำพันรำพันว่าฉันรักเธอเพื่อรำพันตรงนี้ตรงนั้นนักหนา เพื่อรำพันไปต่างๆนานา
นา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 
อยู่นานสองนา
เก่งจังเลย เก่งจังเลยร้องสักสองสามเที่ยวก็ร้องเก่งแล้ว ไหน
อะไรวะ
อย่าบังนะเต้นเต้นได้เต้นตรงไม่บังนะเออเอาตรงนั้นแหละเอาเลยเต็มที่เลย
เอ้ยลงมาเอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยจัดจัดจัดเออ
เต้นเต้นด้วย
เออ
เอาเต้นแล้ว
เรื่องมาก
เต้นด้วยเต้นด้วยเออ
มึงหลุดภาพจากชีวิตมึงมากกันนะ
ต้องต้องท่านี้
เออดูมันยี่มาเนี่ย
ต้องท่านี้ ท่าแบบโบราณโบราณ
พอออกมาเรื่องนั้นก็หลุดตลกแล้วไม่เอาละ
ต้องเด้งอย่างนี้ ลมพัดตึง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 ยังพูดกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไทยเอ่ยว่าบอกเคยสิคิดถึงแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายกับคอนแก่น
เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดเนี่ยเปิดเนี่ย
ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนลุงคอนแก่นละภาวะ ลมพัดก่อนไปต่อมาน้องไว้ใจ ยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะยอมคืนหลังดึกเอ่ยยังเดินภาวะหัวใจเว่วาแต่เป็นบ้า จัง หนาวกายน้องพอประทังแต่หนาวความรักไม่ยอมฟังหัวใจ ไม่ยอมฟังหัวใจ น้ำหมอกลอยทำฟ้าเมืองเลย หนาวก็เคยพอได้น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงว่ามีผ้าห่มขอได้นอนแนบกายทางน้องก็ยังเป็นน้อง น้องยอยเป็นย้อยยอยยำยางไงทางน้อยลอยน้ำตาย้อยพัดแห้งหนาว ลมพัดตึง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 ยังผู้กระดึงเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคือทอดผู้บ่าวไปบอกเขาอยากเปลี่ยนใจรีบกลับมา โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวก็มาสาวสาวเมืองเลย ช่วยกันตึ้งก็ยังดีนะ ช่วยกันตึ้งหน่อยช่วยกันตึ้งหน่อย อ้าวเร็วเร็ว ลมพัดตึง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 ยำผู้กระดึงเขตเมืองเลยช่วยวอนลมเจ้าเอ๋ยบอกสาวเมืองเลย ทอดฟ้า ไปบอกเขาอยากเปลี่ยนใจ ที่กลับมาใหม่ เอาเพลงนี้เอา หวังไว้ในใจผู้บ่าวอย่ามามันสาวสาว ตึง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 
มันนะไม่ใช่ค่ะ
เมื่อกี้นี่ไง
ไม่มี
ดีใจไง ไอ้นี่ดีกว่าเอาเพลงไปให้พี่ดักไอ้นี่อู้ดีกว่า
เอาเพลงใต้เราก่อนดีกว่า
เอาเพลงไม่รู้เลย ใครครับพี่ใครนุ้ย
ฝากคำอำลา มากับสายลมหนาวหนาว จากคนเคยรักแฟนเขา มีความในใจอยากให้รู้ว่า
พี่อูกับพี่ดาร้องเพลงแล้ว
นับจากวันนี้จะไม่กลับไปให้เธอเห็นหน้า หนึ่งคำที่ยังค้างคาคือฝากขอโทษผู้หญิงคนนั้น เมื่อรักตามเศร้าจบลงเสียที ชีวิตนี้ก็มีคุณค่า ศักดิ์ศรีผู้หญิง คือสิ่งที่ควรรักษา ส่งรอยยิ้มน้ำตา ชาติหน้าคงได้พบกัน หากแม้มีวาสนา
มาแห้งแล้ว
ชาติหน้าคงได้รักกัน
เย้
อ้วน
เริ่มได้แล้ว
เล่าหมดยัง จากเหล้ามีแต่เวลาหมด เหล้ามีแต่เวลาหมด
เอาเพลงเอาเพลง
ใครรู้ว่าจะผ่านไปได้ไหม
เต็มใจ หรือเปล่า
แต่ว่าฉันทิ้งเธอมาไกล อยู่ในแต่เงา ใจภาวะโหยหาคำว่าเรา
เรา
เราไม่เคยหา
คำที่อยู่ ถึงเธอมันอยู่ยากฝันซ้ำๆซัก
รัก
เห็นแต่หน้าพี่บ่า
ที่มา
ว
ใจ ใจ
ไอ้อ้วนมัวแล้วเว้ย
ต้อง เบาสาว
ว้าวเอ้ยให้ให้เสียงวะ
โลกกลม
ใต้
โยกเดิน
กวางเวกวาง
เอ็นกว้าง
เดินมากับเธอ
ยิ้มก่อน ร้องไม่ทันเขา
โอรา อยู่น้ำใจเดียวกอดเกี่ยวเอวลอยยิ่งให้คนคอย
โอ้โอ้
ตามคอ
เดี๋ยวนี่เอาก่อนที่คนถ่ายบ้านกูปานเลย
ใจพี่ไม่จำ
เออออกเลยเลย
เวลาเวลา เมืองใหญ่ ให้พออยู่เมืองตอใหญ่ไม่ลืมสัญญา นุ่มตายก็ว่าโตแข็ง นุ่มใจไม่แข็งเรื่องที่มา วันนี้ใจแจ่ม สาวโนรา สาวโนราไอ้น้ำตาตกใจ
แ
หัวใจที่ไว้ใจใจ ยิ่งคิดยิ่งเศร้า เขาเสียดายสาวโนราปากตาย สาวโน รา
เออแรงเลย
เต็มที่เลยนะคะ
เฮ้ยเอวแม่งโคตรดีอ่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ย้ายที่ทำงานเอวดีมาก ใจลอยน้ำตาคลอ เอพี่ไม่จำพี่ไม่จำสัญญาบอกไม่นานรถมาถึงเวลาสู่ขอ อยู่ในเมืองใหญ่หาเงินมาให้พอหนุ่มเมืองสตอใหญ่น้อยลืมสัญญา หนุ่มตายเพราะว่าโลกแห้ง ร้องไม่ถูกเลยจะเจอดอกแข็ง
ดอกดอกแข้งจริงไหมเราไหนดอกเล่าเรา ดอก แน่จริงมา
เจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรงเมื่อพี่มาเปลี่ยนแปลงเสียใจที่ไว้ใจยิ่งคิดยิ่งเศร้านั่งกอดเขาเดียวดายสาวโนราปากใต้ต้องพ่ายสาวโนรา
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวถือไปถือไปเต้นเร็วเร็ว
ตายก็เรียกตายเลย
ลงใต้ ลงใต้
เขาว่าดอกแห้ง
ลงใต้เป็นหนองอะไรตัว
คนตายเขาว่าดอกแห้ง
เจ็ดสิบสี่
หัวใจไม่แก้งไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเต้น เดี๋ยว
ปวดท้องว่ะ
เอวนะ ที่ทำงานชอบให้ทำเอวเด้ง
โอ้ยเฮ้ย อย่าอย่า
ได้เวลาเด่น
กูเสียว
เวลาเล่น
กูเสียวกระดูกทับเคลื่อนแม่งกระดูกทับเส้น
เออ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  เราเอง เอ้ยมันนั่นแหละ น้องเป็นสาวแก้มแดงที่อยากแฝงให้น้องคอย ที่แม่แฝงให้น้องคอย
เล็กสาวเล็ก
สาวแก้มตากลมความยาวที่ยังไม่มาไม่มาเข้าใจน้ำเป็นสาวเล็กที่น่ารักเป็นไรที่ไหน
เขาลอง
ไม่เรื่อง
ลาคมแล้วไม่ยังเคยชมแล้วงามหน้าแลน้องเป็นสาวตาคมอ่อนแอวันที่รักแท้
บอกสงสัยหน้าจบ ระหว่างหน้า
ไม่แน่ แล้วก็อย่าลอยกันนะ
เออจ้าจ้า
พี่กลับไปไม่กลับมาแล้วนะ จะไปหาใหม่
จ้าจ้าจ้า
ไม่ต้องรอพี่แล้วนะ
ไม่รอแล้วพี่ดาวบอกไม่รอแล้ว
ไอ้เหี้ยร้องเพลงร้องเพลงเลย
มันร้องไงวะ ถ้าร้องยังไงมันยิ่งไกลยิ่งไกลอ่ะ
พี่จะเลิก
แทนที่จะร้องใกล้เมียแม่งไกลเมียเลย
พี่จะเลิกกดเพลงนั้นหน่อยผัวเมียพอกันนะ
ผมเมียพอกันเลยผมเมียพอกันเร็ว
ผัวเมียพอๆกัน
เร็วผมเมียพอกันเปิดไมค์เร็ว
ไอ้เหี้ยเปิดเพลงแล้วไม่ต้องเปิดเพลงแล้วมึงจะคุยกันเนี่ย
เหมือนคนเมาเลยนะ
พี่จะเลิก
ขนาดไม่ได้กินเหล้าเลย
พี่จะเลิก
รักษาเสื้อลาย
น้องใส่เสื้อลาย
ตามทำ
ไหนไหน
เออ
ในตาฉุน
ที่น้องสมยง
เออเออ
จมูกน้องนางก็โด่งคิ้วโค้งเป็นกลมลูกเดียว
จมูก
เออ
สาวใดว่าสวยสวยก็ยังไม่ถึงครึ่งเสี้ยวใส่เสื้อดอกลายสีเขียวสวยนั้นเชียวติดตั้งซึ้งใจ ผมตกออกฟู
ของดอกอกตึง
อกฟูอ่ะ
แต่งตึงซึ้งใจจริง
เออว่ะ
ของแป้ง
ๆยังแป้ง
แป้งสิ่ง
หรือว่า
หรือว่าของจริงตามไปทำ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 
เสื้อลายตัวนี้น้องก็ดีไว้น้องซื้อให้
เออ
ขอจับหน่อยได้ไหมเนื้อมือเนื้อไม่เสื้อลายคนดี
ตั้มตั้มตั้ม
ขอจับหน่อยได้ไหมเนื้อมือเนื้อไม่เสื้อลายคนดี
ตั้มตั้มตั้ม
ขอจับแต่เสื้อ
ขอจับแต่เสื้อ
จะ
จะไม่ให้ถุงลง
เสื้อลายของน้องคนนี
วันหลังนะ วันหลังเราไม่ต้องเช่าห้องแล้ว
้
ราคาเท่าไร
เราไปพัก กันดีกว่า
ซื้อมาจากไหนคนดี
ตั้มตั้ม
กูถามมึงบอกกูสิ
ซื้อมาจากห้าง ซื้อมาจากห้าง
จากไหนคนด
แต่งตัวห่วยๆอย่างนี้
ี คนดีมีแฟนหรือยัง
ตั้มตั้ม
มีผัว
ฮะ
มีผัวแล้ว
อ๋อมีลูกสองคน
เอามา
เดี๋ยว
ร้องใหม่ร้องใหม่
กูกินเหล้า
อุ้ย
ถ้าหากซ้ำไว้
ไม่ไปเป็นของใครยังโสด ผมนี้จึงต้องขอโทษโปรดคิด
โปรดคิดเห็นใจ
ถึงใจเถิดนะ
เถิด
อย่าเคืองอย่าแค้นขอเป็นแฟนควงแขนรอยช่าง
อย่าเคืองอย่า
หากเจ้าไม่มีที่หวังขอจองน้องนานาทีนี้ เออ
ขอจับแต่เสื้อ จะไม่ให้ดูนมน้อง
ไอ้ทุเรศ ไอ้ทุเรศ
ก็จับแต่เสื้อไม่ถูกไงพอถูกแล้วก็ตบเอาไง
สวยจริงนะทอง นมของน้องเต่านี้ ได้
เอ้ย
เฮีย
ราคาเท่าไหร
ไร
เฮ้ยมึงพาเขาเขว ไอ้เหี้ย
ร้องเพลงผัวเมียก็พี่จะเลิก
ไม่ ราคาเท่าไหร
จะเลิกพี่จะเลิก
ซื้อมาห้างไหนคนดี
อ๋อเขาเขาเขาซื้อมาจาก
จากยุทธยา
พระ พาตาใช่ไหมคนดี
อัมพรยุทธยา
หรือห้างเซ็นทรัล อ๋อยุทธยาอ๋อ
โลตัสก็ได้โลตัสอยุธยาก็ได้
หลัง หลังหลังหลัง
ไม่เคยไปโลตัส
ตลาด
เจ้าพรหม
ตลาดเจ้าพรม
เจ้าพลม
ไม่เคยไป
ใช่ไหมคนดี
ใช่แล้วพี่ชาย
เป็นคนเมาเลยเมา
ไม่รู้ใครเมาแล้ว
ไม่เมา เมาเมาแบบซี่เมาโค้ก
โค้กเมาอะไร เย็นมากๆเลยนอกออก
โอ้ร้อนแล้วเนี่ย
โอ้โห ขอ ขอจับเสื้อหน่อยเดียวร้อนเลย
ร้อนเลยแน่เลย
นึกว่าขอจับ
เจอ
ร้องผัวผัว
เสื้อ
เจอจับเสื้อร้อน
เมียพี่
เอาผัวเมียพอๆกัน
เจอ
พี่จะไปร้องไปกดผัวเมียพบกันกูจะร้องกับพี่อ้วน
เออ
อ่ะไปเร็ว
อ่าโอเคอะไรนะเอ๊ะ
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกูอ่ะ
ผัวเมียพอๆกัน
แข็งแข็ง
หัวหัวเมียบอกกัน
เจ้าก็คือกันนะ
ครับ
ละอย่าว่าแต่
เราใจมันยุ่ง
แต่ล้มหน่อย
ไปก่อนจะโมงกินเหล้าแต่เช้าอย่างเรา ตั้งแต่ยังไม่คนไหนมาไม่เกิดทำ
เออสายล้มหน่อย
ยังสั่นหมดเงินหมดเป้
เจ้าก็คือกันนั่นละอย่าว่าแต่ก้อย
ไปมึงเป็นข้าเจ้านี่ตี บอกว่าไปมาบ่เป็น ก็บอกสามีแต่
กัน ว่า
เจ้าจงไม่คอยนั่งเล่าบอกไงที่เล่าจังไร เราเมียจ๋าบอกจังยังยัง ออกมา พอแจ้งออกมาแปลว่าด่าขึ้นโลดด้วย
ก็คือกันนั่นแหละว่าแต่คอย
เอาให้
ที่กำไว้กูแลขันเจ้าอย่าห่วง ขอเพียงเล่นไป
ซื้อ
เจ้าก็ถืออ่อนบัดตอนนี้หมดเงินนั้น
เบิ่ง
ให้แล้วเป็น
ว่ากูว่ากูเมาอ่ะกูร้องเพลงถูกแต่มึงไม่เมามึงร้องเพลงผิดตลอดเลย กูงงที่หมาย กูเมากูร้องเพลงถูกแต่มึงไม่เมามึงร้องเพลงผิด
มันบางบาง
เราไม่คอยนั่งเล่า บอกให้กินเหล้ายังไงเราเมียจ๋า ยังยังเอาอย่างออกมา พอแจ้งออกมาอย่างออกมา พอแจ้งออกมาก็แปลว่าหนักขึ้นรถเว้ย
ก็มีกัน ที่เก่าให้ ไปที่กาไว้กูลา
ให้เก่งร้อง
เจ้า
ให้เก่งร้อง
ขอเพียงเล่นไปซื่อๆเจ้าก็ถือโกรธ บัดกินเราหมด มันก็หมดเบิ่ง
เงินหมด มันจะ
ไอ้ดาร้องเพลงเป็นด้วย
เออจริงนะ
ไอ้ดาร้องเพลงเป็น
แกแกไอ้ดาร้องเพลงเหรอไม่ได้ยินเนี่ยกูนึกว่าตรวจกูนึกว่าตรวจสังฆทาน
อันนี้หนุ่มนาข้าวสาวกินเกลือ
ขออวยพรให้น้องดีขึ้นที่เปลี่ยนงานใหม่ขอให้น้องเจริญขึ้น
ที่ทำงานใหม่ งานเหมือนเดิม
เจริญขึ้น
ที่ทำงานใหม่
ที่ทำงานใหม่
เปลี่ยนงานใหม่
ที่ทำงานใหม่ก่อน
ไม่งานเหมือนเดิม
ฮะ
ที่ทำงานที่ทำงานใหม่ เออว่ะเออเติมเติม ต้องเติมไปก่อน
โอ้นวลละออง